พูดออกจากใจของคนไข่ตาย ชาตินี้ไม่มีความหมายไข่ตายต้องกลายเป็นทุกข์ จะทำจะไหนเจ้าใครมันไม่ยอมลุก นานแล้วไม่มีความสุข ตายผ่อนไม่ยอมดุกดิก ร้อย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  ก้าวว่าใจกูบอกอย่างไม่อายเสียดายนักหนา ยาดบหรือไวอากาหมดน้ำยาเมื่อมาเจอกิ๊ก จะคลึงจะเคล้ามันก็ไม่ยอมดิกยาดองกินเป็นติกติกไม่ยอมดุกดิกจักแตดมันร้อยร้อยร้อย ลองไปพบหมอนวดวัยรุ่นดูหนังญี่ปุ่นตอนที่มันเอาอีเนต ไม่ดิกสักนิดไม่ยอมตกคอสักแตดหน้าเหยียดที่แมมเหยียดหมดสภาพเลยเรา คำสารภาพของคนใครตายชาตินี้ไม่มีความหมายใครตายต้องมานั่งเหงา ใครตายถาวรเดือดร้อนไม่มีสางเศร้าเมียรักก็มาสวมเขาก็เพราะว่าเราใครตายร้อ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 ยเป็นเกลือกันว่ามาฮะเป็นเกลือกันว่าจับมือทีจับมือทีเป็นเกลือกัน นี่หมายความว่าท่านนี่เป็นเกลือกับผมเป็นแล้วนี่เป็นแล้วนี่ ถ้าปนันไปแต่บ้านผมไก่เจอย่างไรตัวอ๋อร้อยเกลือฉันชอบอยู่บอดี้ไก่เจโอ้ร้อยนกจริงไอ้เนื้อนี่ได้เป็นเกลือองค์ราชาแล้ว ผมก็ยังไก่เจได้ตัวครับอ๋อก็ไปกันบอดี้เกลือกูเต็มแล้วอ๋อลูกเขา บ้าจริง